มาออนภายืนยันแค่แตะไม่ได้ตบหน้านักแสดงคู่กรณี ศาลให้ประกันตัวพิงกี้ด้วยวงเงินประกัน ห้า ล้านบาท ป๊อปโชว์วันนี้พบกับสแตนบายหล่อกับซิงเกิลล่าสุดจากสี่หนุ่มนิวคันทรีติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
อ่ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ เอม สาธิดาและ
และโซค่ะ วันนี้มาประจำการแทนอีกหนึ่งวันนะคะ
ใช่
ก็บอกเลยว่าวันนี้ข่าวสารเยอะแยะมากมายเมื่อวานเกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นค่ะน้องเอม
อืม
เพราะว่าเมื่อวานมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่มาออนภามา
พี่โซไปเองไหม
ไปเองเลย แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นนะคะ
ว้าว
ซึ่งเรื่องราวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเป็นขั้นๆให้ฟังเพราะว่า
อืมอืม
ถ้าทุกคนไปฟังเสียงเองอาจจะงง เพราะว่าพี่มาเมื่อวานพูดประมาณ ห้าสิบ นาที ในการแถลงข่าวครั้งนี้นะ
อ่า
ซึ่งจริงๆ เรื่องราวอ่ะมันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์นะคะ ที่ทนายตั้มเขาได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ บอกว่านักแสดงรุ่นใหญ่ตบหน้านักแสดงหน้าใหม่ช่องน้อยสี เหตุชวนไปกินปูแล้วไม่ไป นี่งานนี้เขาก็เลยบอกว่าสืบสาวราวเรื่องกันไปเนอะว่าเอ๊ะใครอยู่ที่เกาหลีบ้างนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเนี่ยหวยก็คือมาออกที่พี่มาออนภา
อืม ค่ะ
งานนี้นะคะพี่มาก็เพิ่งบินกลับมาจากเกาหลีเมื่อวันก่อน แล้วก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ โดยพี่มาเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยนะ คือเรื่องราวอ่ะมันคือเกิดเรื่องราวก็คือน้องเอ็มเนี่ยที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่เนี่ยนะคะเขาติดต่อไปทำศัลยกรรมซึ่งพี่มาเขาเป็นเอเจนต์อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะคะงานนี้ก็เลยเหมือนพี่มาเขาก็ต้องดูแลเนอะเด็กๆที่ที่พาไปทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็จะมีการวาง
ค่ะ อืม ไปนู่นเออ
plan นู่นนี่นั่นหนึ่ง สอง สาม สี่จริงๆการ plan การกินปูอ่ะมีอยู่ใน plan อยู่แล้ว
ซึ่งมันคือการกินปูจริง
นะ
ๆ ใช่ไหมคุณ
ถูกต้องมันเป็นการกินปูแบบนี้เลย
เพราะว่าตอนแรกพอข่าวออกมาคนเขาคิดว่า
อืม
หรือมันกินอย่างอื่น
เป็นคำศัพท์แสลงอะไรอย่างนั้นไม่ใช่
เออ ไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือการกินปูจริงๆเออ
ใช่เป็นการกินปูจริงๆ ซึ่งทีเนี้ยมันอยู่ใน plan ที่เขาวางไว้อยู่แล้ว แล้วมีการจองไว้แล้ว
อืม
ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็พาแบบน้องไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น แล้วทีเนี้ยเหมือนแบบพี่ม้าเห็นแล้วว่า คือถือของเยอะมาก พี่ม้าก็ถามย้ำสามครั้งนะ พี่ม้าบอกว่าพี่ม้าจะถามย้ำสามครั้งเลยว่ายังไหวไหมยังอยากไปไหมน้องก็บอกว่าเฮ้ยอยากไป
อืม
เพราะว่าเหมือนเป็นร้านชื่อดังอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วพอมาถึงที่ร้านหนึ่งเนี่ย ก็อยู่ๆคุยกันไปคุยกันมาแล้วอยู่น้องก็พูดขึ้นมาว่า ผมไม่ไปกินปูแล้ว
เนี่ย อันนี้คือภาพวงจรปิด
อ่ะอันนี้คือตอนที่พูด
ไม่กินปู
ผมไม่กินปูแล้วพี่ม้าบอกว่าพี่ม้าฟิลขาดเลยเพราะว่าเฮ้ยจะมาพูดอย่างนั้นได้ไง
เออ
ฉันจองไว้แล้ว แล้วยอมรับจริงๆว่าตัวเองฟิลขาดตอนนั้นก็เลยเงื้อมือไปแตะนะ พี่ม้าบอกว่าให้ใช้คำว่าแตะนะเขาไม่ได้ตบแต่เดี๋ยวเราดูภาพก่อนว่าสรุปตบหรือแตะ
อ่ะเดี๋ยว คุณลองดูอ่ะดูภาพหน่อย เออ
อ่ะดูนะทุกคน
เนี่ยก็ตอนทะเลาะกันบอกว่าไม่ไปกินปูแล้ว
ค่ะผมไม่ไปแล้ว
นี่จังหวะนี้นะ
นี่แล้วภาพหยุด
อ่า
นะแต่ซึ่งมันมีความแบบน่าหันนิดนึงหลายๆคนเลยมองว่า
อ๋อคือ ทีมงานบอกว่ามันมันไม่สามารถเปิดเผยได้เออ
มันรุนแรง ใช่ไหมใช่ไหมอะแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยหรือว่าการคำว่าแตะกับคำว่าตบของพี่ม้าความแรงมันอาจจะไม่เท่ากัน
เออเออ
ในในระหว่างคนสองคน
คือความรู้สึกเอางี้ความรู้สึกพี่มาอาจจะรู้สึกว่าเราแตะ แต่บางจริงๆอ่ะด้วยภาพเขาหน้าหันนะ
ใช่ ใช่แต่เรื่องราวมันยังไม่จบเพราะนั้นน้องเอ็มคือหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้มีการเคลียร์ใจกันนะคือหลังจากนั้นน้องยอมรับว่าน้องโกรธพี่มามากๆแล้วก็บอกว่าไม่มีใครเคยทำแบบนี้กับผมนะ
เออ อืม อืม
สุดท้ายเนี่ยได้มีการไปเคลียร์ใจกันหน้าถนนเมียงดงนี่เขามีการระบุด้วยนะคือไปเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วแล้วขอโทษขอโพยกันพี่มาก็ขอโทษน้องน้องก็ขอโทษพี่มากอดกันแล้วน้องเดินมาบอกว่าไปกินปูกันครับ
เออ
คือเรื่องมันน่าจะจบตรงนี้ถูกไหมคือทุกอย่างมันดูเคลียร์แล้ว
อ๋อ สรุปวันนั้นเขาได้กินปูไหม
ไปกินปูพร้อมถ่ายรูปส่งให้คุณแม่ด้วยคุณแม่ก็ชื่นชมเลยว่าอุ๊ยปูน่ากินมากกลายเป็นว่ามันเกิดการกินปูแล้วจริงๆนะทุกคนแต่หลังจากนั้นพี่ม้าบอกว่าเฮ้ยพี่ม้างงมากเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะวันรุ่งขึ้นพี่ม้าก็พาน้องไปทำศัลยกรรมเนาะแล้วก็ดูแลน้องปกติแต่ที่มันแปลกๆคือน้องติดต่อยาก
อ๋อ
เหมือนไม่ค่อยอ่านไลน์ไม่ค่อยตอบไลน์จนสุดท้ายใกล้ๆวันกลับแล้วเนี่ยพี่ม้าก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า อ่าอ่า
อยู่ๆก็มีข่าวขึ้นมาว่าทำไมทนายมาโพสต์ว่าเขาไปตบหน้าน้องซึ่งการเคลียร์กันหน้าถนนวันนั้นน่ะเป็นการเคลียร์ว่าเรื่องนี้จะไม่ไปพูดกับใครใครฟังแล้วนะเพราะว่าเราเคลียร์ใจกันตรงนี้
แล้วณวันนั้นมันมีการแจ้งความกันไหมพี่ที่ที่เกาหลี
ณวันนั้น ณวันนั้นคือยังไม่ได้แจ้งความ
เนี่ยแล้วภาพเนี่ยคือเป็นคนถามว่าอะภาพนี้มายังไง
ภาพนี้เนี่ยมาก็คือว่าหลังจากนั้นน่ะ หลังจากที่น้องไปปรึกษาทนายแล้วอะ
อ่า
น่าจะอยากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดน้องก็เลยจะต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปไปไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อไปติดต่อเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
อ๋อ เอาเอาภาพ ใช่ใช่เพราะตอนนี้บางคนงงบอกว่าเอาวันนั้นมันก็มีตำรวจนี่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นหลังจากที่น้องติดต่อทนายอะเดี๋ยวให้ฟังเสียงพี่มาก่อนเดี๋ยวกลับมาเล่ากันต่อ
ใช่นะคะ อืม ไม่ใช่นะ หลังจากนั้น ได้
ประโยคที่เขาพูดมาเนี่ย ไม่ไปกินปูแล้วนะฉันก็อืม จะบ้าเหรอไม่โมโหแต่คืออย่างนี้ดิฉันอะไม่ได้โมโหแต่แบบอารมณ์แบบไม่ไม่เออหนึ่งคือมือไวคือเหมือนอย่างที่บอกว่าฟังเธอต้องฟังเธอฟังฉันก่อน เธออย่าพูดอย่างเดียวการฟังมันจะทำให้เธอฉลาดเหมือนกับอันเนี้ยอยู่ๆก็แบบตั้งใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไป แล้วก็โผงขึ้นมาในขณะที่เราถามมาตลอดสามครั้ง บอกไม่ไปแล้วนะไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอีนี่จะบ้าเหรอตบหน้าผมเลยเหรอ ฉันก็อุ้ยตายหาแล้วเออใช่แล้วก็เออใช่อุ้ยตายแล้วขอขอโทษนี่ถ้าเป็นคนอื่นนะผมด่าไปแล้วบอกตายแล้วขอโทษก็แต่ตอนนั้นเนี่ยเดินไปแล้วนะคะเราก็เดินไปไปจับเขาไว้ขอโทษนะ แม่ก็เออตอนเขาโมโหตบหน้าอย่างนี้ไม่ได้ตบบอก ตายแล้วขอโทษขอโทษจริงๆคุยกันไปอยู่สักพักหนึ่งอ่ะจนกระทั่งทุกอย่างเนี่ยมีการแบบเข้าใจประนีประนอมไปหมดแล้วทุกเรื่องเขาก็เลยเข้ามาบอกว่าจริงๆอ่ะผมมาเคารพ แม่มากเลยนะแล้วก็สอนให้ผมหลายๆอย่างขอบคุณมากนะครับอะไรเงี้ยก็เข้ามากอดดิฉันเข้ามากอดดิฉัน แล้วก็บอกขอบคุณมากขอบคุณมาก ก็นึกว่าทุกอย่างก็สงบลง ดิฉันน่ะกับน้องอ่ะก็คิดว่ามันน่าจะจบตรงที่ริมถนนตรงเมียงดงแล้วมั้งตอนที่ดิฉันน่ะยืนจับมือเขาขอโทษเขาแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชแล้วก็พูดคุยจนเคลียร์แล้วเขาก็บอกแล้วว่าเขาก็จะไม่ไปบอกใครแม้กระทั่งผู้จัดการเขาไม่ไม่ไม่น่าจะเพราะว่าพี่ให้ทางสถานทูตไทยทั้งหมดทั้งปวง ไปเช็คดูที่สถานีเมียงดงเขาบอกว่า เหตุการณ์อย่างเงี้ยวันหนึ่งอ่ะเยอะมาก ไม่มีก็ ก็เขาไม่รู้อ่ะว่าพี่เป็นใครอ่ะน้องเขาก็ไม่ได้
ซึ่งจริงๆเมื่อวานนี้นะคะพี่ม้าเนี่ยเขาก็ได้พูดแล้วนะคะซึ่งเขาพอเขาบอกว่าแค่แค่แตะไม่ได้ตบนะนี่ทนายสิทธาเขาก็เลยการโพสต์เฟซบุ๊กอีกรอบหนึ่งว่าเออทุกคนน่าจะงงกันทั้งประเทศเหมือนผมนี่แหละว่าเออแตะก็แตะอะไรอย่างนี้นะคะแต่หลังจากเมื่อวานเนี้ยจริงๆตอนในช่วงสัมภาษณ์เนี่ยพี่ม้าเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จริงๆจะต้องมีคิวไปออกรายการร่วมกันกับน้องนะคะแต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนพี่ม้าก็โพสต์อินสตาแกรมอีกหนึ่งรอบบอกว่าวันนี้พี่ม้าไม่ได้ไปแล้วแขกรับเชิญวันนั้นมีแค่น้องคนเดียวก็คือวันเนี้ยจะเจอแค่น้องคนเดียวเพราะน้องไม่สะดวกจะมาเจอหน้าพี่นะคะซึ่ง
อ่า ค่ะ อืม น้องไม่สะดวก เอางี้เดี๋ยวมันเป็นข่าวที่เราพวกเรางงเชื่อว่างงแต่ว่ารอฟังทั้งสองฝั่งดีกว่าเนาะพี่โซเนาะเออ
อืม ใช่ใช่ก็เดี๋ยวรอฟังก่อนเพราะว่าพี่ม้าอธิบายตัวเองไปห้าสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราดูว่าหลังจากนี้น้องน้องน้องเอ็มเขาจะอธิบายตัวเองยังไง
จริง ค่ะก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะแต่ก็ฟังสองฝั่งก่อนละกัน
นะคะ ถูกต้อง ค่ะ
ตอนที่อีกหนึ่งข่าวค่ะช่วงค่ำๆเมื่อวานเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็เห็นภาพของคุณพิงกี้
อืม
ตามกันอยู่ไอ้ข่าวของ Forex ทรี ดี อะเนาะล่าสุดก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวนะคะเกิดขึ้นจากที่ทนายความค่ะยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอปล่อยชั่วคราวพิงกี้ค่ะซึ่งเป็นจำเลยที่เจ็ดคดีฉ้อโกงแชร์
ค่ะ
Forex ทรี ดี ในชั้นพิจารณาคดีค่ะโดยทนายความนะคะยื่นคำร้องเสนอหลักทรัพย์ก็เป็นแคชเช็คห้าล้านบาทนะคะให้ศาลพิจารณานะคะจากนั้นศาลอาญาก็มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่เจ็ดในหลักประกันห้าล้านบาทโดยที่เขาเนี่ยมีเงื่อนไขอยู่นะคุณโซสี่ข้อด้วยกัน
จ้ะ
ข้อที่หนึ่งคือห้ามพิงกี้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะคะ
อืม
ข้อที่สองหากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่เนี่ยให้แจ้งต่อศาลภายในเจ็ดวันนะคะข้อที่สามค่ะให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ค่ะ อืม
และข้อที่สี่ข้อที่สำคัญมาก
อืม
ห้ามยุ่งเหยิงกับพยาน
อ่า
นี่แหละก็เป็น
นะคะ
เป็นเรื่องที่หลายคนก็ตามกันอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นภาพที่ทางทีมข่าวเขาถ่ายได้
ใช่แล้วนะคะ
เป็น คือเขาบอกว่าอยากตอนนั้นน่ะเหมือนนักข่าวบอกให้พิงกี้อ่ะเปิดกระจกเปิดกระจกแต่ว่าคุณพิงกี้เขาไม่ได้เปิดยังไม่พร้อ่มที่จะพูดคุยเข้าใจแหละ
อืมอืมอืม ใช
เพราะว่าสภาพจิตใจหลาย ๆ อย่างก็ออกมาต่อสู้
อืม
ถ้าเกิดไม่เป็นความจริงก็ขอให้ต่อสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ แต่ในนั้นก็เห็นใจเหยื่อทุกคนด้วยที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ถูกต้องเมื่อวานนะคะก็มีความเคลื่อนไหวจากพี่เต้ผู้จัดการส่วนตัวด้วยก็มีการโพสต์รูปนะคู่กับพิงกี้แล้วก็บอกว่าลูกสาวแม่แล้วก็มีรูปหัวใจด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งสาวก็คือพี่เบนปุณยพรเหมือนกันก็
อืม อืม ค่ะ
มีการโพสต์รูปภาพนะคะคู่กับพิงกี้แล้วก็เขียนว่าดีใจมาลุยงานกันต่อนะเพื่อนนะคะหลายๆคนก็
อืม
เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยแหละเพื่อนแท้นะคะไงก็เดี๋ยวรอติดตามว่าความเคลื่อนไหวของสาวพิงกี้จะเป็นยังไงแต่ว่าล่าสุดที่อัปเดตคือยังไม่ได้มีการโพสต์ทั้งสตอรี่ทั้ง อินสตาแกรมนะคะ
ก็เป็นสองข่าวทั้งพี่ม้าเองก็พิงกี้ที่เชื่อว่ามันก็เป็นฮอตฮิตเนาะ
ค่ะ
ในโลกโซเชียลมากเดี๋ยวรอติดตามรอความจริงกันนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าในช่วงป๊อปโชว์นะคะ เราจะได้เจอกับศิลปิน
อืม
gen ใหม่เข้ามากับคำว่า New Country จะเป็นยังไง
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะแล้วดูสิ คุณโซเขากรี๊ดกราดมีความสุขเลย
ดิฉันรอแล้วค่ะคือดิฉันรอจะเต้นแล้วเมื่อกี้แอบถามน้องแล้วว่าเต้นยังไงแต่ว่าก่อนอื่นจะต้องให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนอ่ะไล่เรียงเลยครับ
ค่ะ อ่ะต้อนรับก่อนละกัน ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พวกเรา
พวกเรา
New Country
สวัสดีครับกีตาร์
New Country
New Country ครับ
อืม
อืม
สวัสดีครับตินติน New Country ครับ
สวัสดีครับนู New Country ครับ
สวัสดีครับเอมโบ New Country ครับ
อ่านะคะนี่ก็คือสี่หนุ่ม New Country
เย้ สี่หนุ่ม จริง ๆ แล้วโปรเจกต์เขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่หนุ่มๆถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบชายสี่หญิงสอง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็เลยรับหน้าที่เป็นหญิงสองคนนั้น
ถูกต้องนะคะ
<laughs> เพื่อให้ครบ
ก็คือวันเนี้ย ครบ
เออ
ครบ พอดีครับ
New Country พอดี
ครบโปรเจกต์พอดีครับ
ถูกไหม
เล่าถึงชื่อหน่อยดีกว่ากีตาร์ทำไมถึงใช้คำว่า
เออ
New Country มันมายังไงบ้าง
New Country มันเป็นลูกทุ่ง gen ใหม่ครับที่
อืม
อืม
มีการโชว์ performance แล้วก็การร้องเพลงด้วยครับ
ค่ะ
ควบคู่กันสองอย่างเลยครับ
อ่า
แสดงว่าเราจะได้เห็นทั้งเพลงที่มันทันสมัยมากขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
และท่าเต้นที่มันเหมือน feel บอยแบนด์ได้ไหมนี่เรียกอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลย
ได้
ได้เลยครับ
ครับ
ครับเป็น feel บอยแบนด์เลย
และนอกจากนั้นก็ใส่ใส่ความมีมีเขาเรียกว่าอะไรลูกเอื้อน
ครับ
มีถูกไหม
เออ
ได้ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
เออเรียกว่าเป็นแบบอ่ะก็ถือว่าเป็นลูกทุ่งแนวใหม่จริงๆ
ยังคงเอกลักษณ์
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกเซอร์ไพรส์กับเรื่องนี้อ่ะทีนี้ต้องถามเรื่องราวความเป็นมาของของของวงนี้ดีกว่ากว่าจะรวมตัวกันมาเป็นไงบ้างคะ
เขาบอกว่าใช้เวลาฝึกนานมากตินตินเล่าพี่ฟังหน่อย
อืม
เรียกว่าเรารวมตัวกันมาประมาณเกือบ สาม ปีแล้วนะฮะที่เราฝึกซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นกันในค่ายนะครับ เราก็ได้เรียนกับคุณครูสอนเต้นหลาย
ค่ะ
ๆ คนเลย แล้วก็เรื่องร้องเนี่ยเราก็ได้อากอสเนี่ยติวเข้มกันเลยครับ ที่ตอน
เรียกว่าอะไรนะคะ
อากอส
อากอส
ก็คือพี่ก๊อตนี่แหละใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับอากอสของเรานั่นเองฮะ
เอม น้องเรียกว่าอากอสแต่เราอ่ะเรียกว่าพี่ก๊อต
ใช่ครับ
พี่ก๊อต
จักรพันธ์
ใช่ครับ
เอ
เธอแสดงว่าเรารู้อายุกันแล้วเนาะ
อ ติวเข้มเลยใช่ไหมติวเข้มให้พวกเรา
ใช่ครับผมแล้วก็ฝึกซ้อมกันเต็มที่ตอนอยู่ในค่ายครับ
ใช่ครับใช่เลย
เช้าจนค่ำเลยฮะทุกคนก็
โอ
อืม
เต็มที่แล้วก็ตั้งใจมากๆครับ
้
อ่า
ผม
นี่เป็นแบบเอ็ม
จริงๆ
วี เขาพรีวิวให้ดูนิดนึงก่อน
ค่ะ อยากรู้ว่าแบบว่าการทำงานกับพี่ก๊อตจักรพันธ์ดุไหมคะเคี่ยวไหมเออ
อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องนี้คืออากอตเป็นคนที่แบบจริงจังกับทุกๆด้านทุกๆส่วนเลย
อืม
ก็จะตั้งแบบเวลาให้เราแบบกินนอนเป็นเวลาที่อย่างเหมาะสมจริงๆครับ
ฮะอืม
ใช่
คือการกินก็สำคัญ การพักผ่อนสำคัญ
อืม
การใช้ชีวิตประจำวันสำคัญมากๆ
ทุกอย่างสำคัญครับ
คือเราต้องเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ perform ให้เป็นศิลปินที่แบบว่าคุณภาพที่สุดเนี่ยครับ เพราะว่า
ครับผม
อากอตแบบเก็บรายละเอียดทุกสิ่งจริงๆครับ
แต่จริง
แล้วเรา
ๆ อากอตเป็นคนใจดีมาก
เออ
ใจดี
ใจดี
นะครับ
มาก
ครับ
ใช่
ครับ ใช่ครับ
โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
จริง ๆ อากอตไม่ใช่คนดุเลยครับ
ก็ใจดีไม่ใช่คนดูครับ
แล้วนุกเคยฟังเพลงอากอตไหมตอนเด็กๆ
คือ
พวกเราทันกันไหมดีกว่า
โอ้โ
อืม
ทันทันครับ
ห
อ่ะเพลงเพลงที่เคยฟังหน่อยขอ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 สักหนึ่งคนเด้อ่ะ
เรียกว่าทุกคนเป็น
นี่เลยกีตาร์เลยอ่ะกีตาร์เคยฟังเพลงอะไรมา
เคยฟังเพลงอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับ
อ้
โอ
เออ อย่าปล่อยให้เธ
าว
้
อร้อยนวลเฮ้ย
อย่าลองเยอะได้แค่นั้นหยุดหยุดเดี๋ยวลิขสิทธิ์เขาโดน
อากอตขาอากอตอันนี้วงวงของอากอตนะคะ อย่าเก็บลิขสิทธิ์นะคะ
โอ้แล้วชอบมากเลยเป็นการแต่งตัวที่เรารู้สึกว่ามันเป็นแฟชั่นมากขึ้น
อืม
มีสีสันเข้ามาแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อยากจะเห็นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าได้เจอกับพวกเขาแน่นอนในรูปแบบของแบบโชว์เต็มตัว
เออ
นี่เล่าถึง เอ็ม วี กันหน่อยว่าตอนถ่ายเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเพราะพี่แอบเห็นว่านางเอก เอ็ม วี สวยมาก
ใช่ครับ เป็นดาว
สุดเลยครับ
คือคือตอนแรก ๆ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าพอช่วงหลังๆ มันเริ่มร้อนนะครับ มันแบบอากาศมันร้อนมากครับ
อ๋อ
ร้อนเพราะอะไรคะกีตาร์
ร้อนเพราะเต้นครับ
อ่าที่ที่เห็นหน้าแดงๆนี่คือแบบว่า
ร้อน เพราะเต้นครับ
อากาศ
อ๋อ
เพราะว่าอากาศ
ร้อน
จริงเหรอครับโอเคครับ
ร้อนใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วมันมีท่อนหนึ่งในเพลงที่พี่เปิด TikTok แล้วพี่เห็นอยู่ว่ามีคนอะถือโดนัทในมือ
ครับ
แล้วมันก็เลยเป็นไวรัลคุณผู้ชมกับคำถามที่ว่าโดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่ยูอะจะมีใจ
จะมีใจ
เออ
เออ มันเป็นมันเป็นท่อนของเพลงเหรอ มันเป็นท่อนใน
ใช่นะครับ
ใช่ครับ
เพลงนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่
แล้วใคร อันนี้ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์ตรงนี้คะ
อ๋อ ต้องบอกว่าทุกขั้นตอนนี่คืออากอตทั้งนั้นเลยครับ
อากอสหมดเลย
ว้
ไม่ว่าจะเป็นการ
ใช่ครับลุง
าว
เรียบเรียงนะครับ
ลุงก๊อตทำ
เบื้องหลังในการทำดนตรี เสื้อผ้าหน้าผมปรับลุคให้กับทุกคน
คุมอัด
โดยแล้วก็คุมอัดด้วย
ฮะคุมอัดร้องด้วย
คุมอัดร้องด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ครับผม
โอเค
คุมอัดร้องทุกคำนี่คือแบบว่าละเอียดยิบครับ
ได้เลย เดี๋ยวช่วงหน้าเชื่อว่าหลายคนอยากจะชมละทั้งร้องและเต้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับ New Country ค่ะ
เราเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามาเอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาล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 า เฮ้เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอเป็นฉันได้ไหม เฮ้ เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จั เธอยิ่ง love ยิ่ง like วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ จะรอ ก็จะรอจนเธอ say yes ยอมให้ฉันเป็นคนพิเศษ ได้ออกเดทแบบว่าฐานะแฟน คนมากมายเป็นหมื่นเป็นแสน คนที่ฉันอยากเดินควงแขน คือเธอคือเธอ you know Hello หวังว่าเธอจะไม่ say no ถ้ามีใจก็ให้ไลน์หรือโทรแค่เบอร์โทรฉันก็พร้อมจะ go คนจีบเธอมากมายเป็นโลหวังว่าฉันจะไม่หลุดโผล่ Let me know ถ้าเธอโอเค เฮ้เธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอ
เป็นฉันได้ไหม
เฮ้เธอจ๋าเธอ ยิ่งรู้จักเธอ
ยิ่ง love ยิ่ง like
วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอ วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ You who who number one You who who number one คนรักมันใจยังไงมันก็รอ มันเต็มใจจะรอเฝ้ารออย่างแน่นเหนียว only one คนเดียวหนึ่งเดียวที่ฉันรอ จะรอจะรอจะรอแค่เธอ กลัวคนดีจากคนไม่ดีเลือกผิดคน ดูให้ดีต้องดูให้ดีอย่าสับสน คนดีๆใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน คนนั้นคนนั้นคนนั้นมัน like you yeah โดนัทยังไม่รู้เราเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามา เอามาสิมาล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 า
ไปแล้
อะโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ว ไหลยุจะมีใจ
เฮ้ย ได้อยู่นะถือว่าเป็นการฟังครั้งแรกแล้วติดหูเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก จริง
เออ
เหนื่อยกันไหมคะ เต้นทั้งเพลงเลย
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยครับ
แต่มันเท่มากพี่โซมีทั้งแบบท่าเต้นที่มันแบบโหมีความ funky
อ่า
แล้วมีท่อนแรปเข้ามาอีก แล้วมีเอื้อนโห
ถูก
ยุคนี้เนี่ยนะ จริง ๆ มันคือแบบยุคใหม่ของเด็กรุ่นใหม่จริงๆ
ครับผม
ดูท่าทางจะเหนื่อย
เหนื่อยน้องเขาเหนื่อยเออ
เออดูท่าทางจะเหนื่อยใช่ไหมอ่ะมีอะไรอยากจะพูดบ้างไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ปล่อย เอ็ม วี แล้วอย่างเป็น
อืม
ใช่ครับก็อยากจะฝากนะครับว่าวันที่สองธันวาคมนี้นะฮะคือวันศุกร์นี้นะครับก็
ทางการ อืม
เพลงจะปล่อยแล้วนะฮะเป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา New Country นะครับเพลง
ครับ
Stand by Lord ฮะเวลา เก้านาฬิกานะครับก็
เก้าโมงใช่ครับ
ทางเพจ Channel Grammy Gold Official ฝากทุกคนด้วยนะคร
อ่
ครับ
ับ
แสดงว่ามาร้องให้พี่ฟังเป็นที่แรกเลย
า
ใช่เลยครับที่
ถูกต้องครับผม
โอ้ยตายแล้วเป็นเกียรติ
นี่ที่แรกเลยครับวันนี้
อ๋อเป็นเกียรติมาก
มากๆถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องเต้นเป็นที่แรกด้วย
เป็นที่แรกแน่นอนพี่จะไม่
ได้ได้ครับ
ยินดีเลยครับยินดี
ยอมให้สื่ออื่นเต้นเพลงนี้ก่อน Pop News Daily
ถูกต้อง
ถูกต้องทีนี้หลายคนเขาอยากจะเอ่อเต้นตาม
อืม
ท่อนนั้นแหละโดนัทยังมีรูเราสอนสักนิดไหมพอมีเวลาอยู่
ได้นะฮะ
ได้เลยครับได้เลยได้เลยครับ
อ่ะ
อ่าคุณกีตาร์เชิญเลยฮะ
กีตาร์เอาแนะนำเลยลูก
ได้เลยครับมา
เรานับแปดไหมกีตาร์เรานับแปดไหม
อ่าเราต้องเพื่อนต้องพูดให้หน่อยอ่า
อ่ามา เริ่มเลยหนู
โดนัทยังมีรู้
แล้วจึกจึกจึกจะมีใจ
อ่าตึงอ่ะพี่โซ
ตึ้ม ใช่
อันไหน
ตึง
ครับ
ตึ้งได้
เก็บหมด
ใช่เก็บตึ้งด้วย
ไม่ทันฉันยังหมุนมือเมื่อกี้เลยน้องเอมเออฉันยังฉันยังขึ้น
ตึง
กลายเป็น mini heart ครับ
อย่างนี้อยู่เลย
ไม่
นี่
เป็นรูเป็นรูแล้วก็เป็น
อ่ะ
heart เหรอ
โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อ
โดนัท ยังมีรู
ไรอยู่จะ
ไรอยู่
จะ
หมุนครับหมุน
มีใจ
มีใจ
เป็น mini heart ถูก
ตึ้งตึ้งตึ้ง
อ่า
ต้องเก็บ
ตึ้งไงตึ้งตึ้งตึ้ง
แล้วก็กระโดดตึ้ง
ก็เก็บ
ถูกต้อง
แล้วก็
เก่งมากครับ
ก็สไลด์หนึ่ง
อ่าสไลด์ขา
สไลด์หนึ่งที
ไม่มีใคร
ครับ
ลองมามี
โอเคประมาณนี้เชื่อว่าเป็นท่าที่ทุกคนสามารถเต้นตามแล้วก็ enjoy กันได้
ถูก
ใช่
วัน
ต้อง
ครับ
นี้ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ฝากแฟนๆ Pop News รอดูนะคะ เพลงนี้ต้องอยู่ใน TikTok เอ็มแน่นอน
เออ
เออเอานี่ขอบคุณมาก ๆ เลย เดี๋ยวซิงเกิลหน้ายังไงกลับมาอีกครั้งนะ New Country โอเค
ครับผม
วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ลา
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกัน
ครับขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับ
ใหม่พรุ่งนี้เช้าเก้าโมงกับ Pop News Daily ค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่าคนดีจากคนไม่ดีเลือกผิดคน ดูให้ดีต้องดูให้ดีอย่าสับสน คนดีๆใจดีตรงนี้มีหนึ่งคน คนนั้นคนนั้นคนนั้นมัน like you โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา